มาสู่เรื่องละครของเรากันบ้าง
ตอนนี้ เกี่ยวกับเรื่องละครแม้วันนี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องคมแฝกคมแฝกทางช่อง7กันมาเยอะเลยนะคะคุณแซมนี่ก็เรียกว่าเป็นแฟนดูอยู่เหมือนกัน
ครับ ใช่แล้ว
นะคะ
ยอดฮิตตอนนี้ไปไหน
ยอดฮิต
ลูกเล็กเด็กแดงก็ต้องดูคมแฝก
ดูกันใหญ่เลยวันนี้คมแฝกเหมือนกันละครของเราแต่เป็นละครเรื่องคมแฝกตอนคมในแฝกค่ะเชิญค่ะ
ชีวิตนักเลงมันก็อย่างนี้แหละไอ้น้อง แล้วบอกได้เลยว่าแถวย่านบ้านนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักพี่
ใช่พี่แม้กระทั่งพวกผมยังไม่รู้จักพี่เลยเนี่ย
แล้วพี่ชื่ออะไร
รู้จักที่
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ฉายาของพี่คือพี่ป๋อปาปิ้ง เฮ้ยนี่ตาแกไปโดนอะไรมาวะ ตาเป็นอะไรเนี่ย
ตาเป็นกำนันพี่ ปีหน้าเกษียณแล้วโอ้เศร้า
ฉันถามว่าตาของแกไปโดนอะไรมา
สังกะสีบาท
การที่จะเป็นลูกน้องของพี่บอกซะก่อนนะ วันๆมันต้องจ้องแต่หาเรื่องคน
ใช่พี่
ไหนแกลองไปหาเรื่องคนให้พี่ดูดิ ว่าฝีมือแกจะมีไหม
เฮ้ย ใครที่วันนี้อยู่ในห้องสูงเนี่ย ต่อยกับลูกพี่ไหม
เอ้า ป้า
เอ้าอะไรลูกพี่
ไปพูดอะไรอย่างนั้นแล้ว
เอ้า
โอ้แล้ววัยรุ่นเนี่ย17 18เท้าหนักจะตาย เฮ้ยแกยังไม่มีคมแฝกใช้กันใช่ไหม
ยังไม่มีเลยพี่
เดี๋ยววันนี้ฉันจะหาให้แกคนละอันไหม ร้านนี้มันขายคมแฝกเลยว่ะชุดแต่งคมแฝกโอ้โหเหมือนร้านแต่งรถเลยเว้ย เรียกมันนม
มีคนอยู่ไหมเนี่ย
อะไรพี่สวัสดีครับ
ลูกพี่สวัสดีครับลูกพี่ผมจะมาซื้อโคมแฝกเลยพี่
โอ้เดี๋ยวโอ้นักเลงบ้านป้าไปหวัดดีมัน เราต้องนักเลงกับมัน
ผมสู้เลยพี่
นักเลงกับมันเฮ้ยน้อง
ครับพี่
มีคมแฝกใหม่ๆสัก2 อันไหมจะซื้อให้น้องมัน
นี่คมแฝกใหม่พี่
เอาแต่งแบบรุ่นไหนบอกเขาเลยหนุ่ม
ฮะอันนี้นี่ผู้หญิงชอบครับลายการ์ตูนคมแฝกคมแฝกลายการ์ตูน
ผู้หญิงจะชอบยาวขนาดนี้เลยเหรอ มันจะถนัดมือเนาะยาวๆอ่ะ
ลักษณะเดี๋ยวผมเอาให้ดูพี่ถ้าอันนี้มีอะไรเลยนะ
แบบใหม่ล่าสุดอะพี่
ไฟ มีไฟด้วยกระพริบกระพริบ
โอ้มันมีไฟด้วยนะ
เห็นตั้งแต่300 เมตรนะพี่
จริงไหมเนี่ย เอา600 เมตรเห็นไหม
600 เมตรไม่เห็นเห็นแค่ 300ต้องซื้อ2
ทำไม
อันถ้า2 อัน600 เมตรเห็น อันเดียวเห็น300 2 อัน600อันนี้ไม่ได้บอกผ่านกลัวไปลงด้วย
เหมือนจะมีเรื่องก็ยังยืนกันเฉยนะ นี่มันจะมีเรื่องกับผมไหมเนี่ย
สปอยเลอร์พี่นี่พี่อันนี้ดีมาก
เป็นไงครับ
ตีไปฟังไป
ตีไปฟัง
อ้าวตีไป
เฮ้ยลองเลยลอง
เอาเพลงมันนบกระมุด
โอ้ถ้าเพลงมันปุ๊บตีไป
ปั๊บเลยโย
ได้ไหม
อ๋อได้พี่
ออก
เอ๊ะมันเต้นไงผมยังไม่ได้ใส่เพลงเข้าไปเลยอ่ะ
อ้าว ไอ้หนุ่มชอบไหน
อันนี้ด้วยกันพี่ เหมาะมือดิ
อันนี้เนี่ยพี่อ่ะ
อันนี้นะ งั้นเอา
อันนี้พี่
นี่สามอันเลยเอานี้
ทำอ่านนะพี่นะ
เอาไปอันหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวกันเดี๋ยวพี่ไปงานวัด
ครับพี่ ได้พี่
อยู่แถวนี้ไหมล่ะ
เฮ้ยพี่ไปงานแล้วนะ
งานวัด
อุ้ยนี่เอาพี่อันนี้ไป
อะไรเนี่ย
ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดตลับเมตรเดี๋ยวพี่จะไปงานเลยนะ
ไปงานวัด
ไปวัดกันให้เต็มที่เลย มีเมตรหน้าต่างหน้าบงหน้าบานเอาให้สบายใจเลย
ทั้งนี้พี่ก็
ผมว่าเราไปเถอะ
อะไรนะ
ไปงานวัดเถอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแค่พุธแรกเดี๋ยวพุธหน้าลองใหม่
เหมือนเดิม
อ้าว เฮ้ยพุธนี้ไว้แค่นี้ก่อนเฮ้ยแล้วเจอกัน
ครับพี่ครับพี่
เฮ้ยเจอกันเฮ้ยเจอกันวัด
ครับพี่ โอ้ย
เฮ้ยไม่มีใครงานวัด เหรอ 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 โอ้นี่เหรอที่เขาเรียกนรกสวรรค์ เห็นกันชัดๆเลย
ชายท้องได้
แม่วันนี้เรามาไม่เสียเที่ยวจริงๆว่ะไอ้ผงไอ้หนุ่ม
ใช่พี่
เฮ้ยหนุ่ม
มาพี่
ลองไปถามชื่อดิชื่ออะไรวะ
ช่วย
แกรู้สเปคพี่แล้วใช่ไหม
รู้พี่
ไปถามซะ
น้องชื่ออะไร
ช่วย
จะไปถามคนนี้เหรอป้าเหรอ
เอ้า
สเปคพี่ไม่ใช่อย่างนี้
เจ๊
นำเสนอจริงๆ
โอ้ยอย่าไปรู้จักเลย นี่ชื่อเอียด
เอียดอ้อยโอ้เรานะชื่อเอียดมากกว่า ชื่อน้องอะไรจ๊ะ
เอียด
เอียดเหรอ
ไปยุ่งเลย
ทำไมอะ
อย่างนี้ทุกทีเลยหึงอะเนี่ย โอ้ยผู้ชาย สุภาพบุรุษซ้อมผู้หญิง
ตีผู้หญิงด้วย อ๋อชื่อน้องเอียดเหรอเฮ้ยสรุปแล้วนะ พี่ชอบน้องเอียดว่ะ
อ้าวพี่ก็ทางเดียวเลยเนี่ย
งั้นก็ต้องทะเลาะกับผมแล้วแหละ
น้องเอียดเหมือนกันเนี่ยพี่
ผมก็
อ้าวเฮ้ยงั้นต้องมีเรื่องอะไรดิเฮ้ย
เดี๋ยวอ้อยล่ะ
โอ้มันไม่น่ากินนะกลัวไม่หวาน กลัวกินแล้วมันยู่ เฮ้ยงั้นต้องมีเรื่องฉันชอบคนนี้
เฮ้ย
ผมก็ชอบคนนี้
ฉันบอกฉันชอบคนนี้ไง
ผมก็ชอบคนนี้พี่
ไม่เกี่ยวเฮ้ย
บอกแล้วไงว่าอย่ามีเรื่องมีราวกัน
โอ้นี่ปีนี้พ่อกำนันห้อยเจดีย์เลย นี่ปีหน้าไม่ห้อยโบสถ์เลยเนี่ย
อันนี้ของอาจารย์เจิ้นวัดเส้าหลิน
โอ้อาจารย์เจิ้น
ไปหาที่วัดเส้าหลินที่เหอหนานให้มากับมือเลยอาจารย์เจิ้น
ยังอยู่ไหมเนี่ย
พอให้เสร็จปั๊บสปาร์ต้าลองฟันคอกำนัน
ปุ๊บ
พวกเดียว
ไม่เป็นไร
เย็บ240 เข็ม อาจารย์เจิ้นติดคุกตอนนี้
สงสัยตลอดชีวิตมั้งอาจารย์เจิ้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพ่อกำนัน
เฮ้ย
ใจเย็นสำเร็จ
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับกำนันกำนันกลับไปซะดีกว่า
ฉันเป็นกำนันที่นี่ ใจเย็นสำเร็จ เอ็งทะเลาะกันเรื่องอะไรกันวะฮะ
นี่เนี่ยต้นเหตุมาจากไอ้เอียดนี่แหละ
ฉันทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง
มันเป็นประจำสำหรับชีวิตเอ็งเลยเนี่ย ตั้งแต่หนุ่มบ้านนู้นและไอ้บ้านเหนือบ้านใต้ก็ทะเลาะกันเพราะไอ้เอียดเนี่ย เอ็งเข้าไปในบ้านก่อนไป รอในบ้านไปรอที่ห้องฉัน เดี๋ยวฉันจะพาตรวจงบประมาณหมู่บ้านสักแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยพ่อกำนัน ให้ผู้หญิงกลับไปได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยจะมีเรื่องแล้วกระตือรือร้นกันหน่อย
เฮ้ย บอกว่าอย่ามีเรื่องกัน
ไม่มีเรื่องไม่ได้แต่พ่อกำนันไล่ผู้หญิงฉันกลับไป
ไม่ทำอะไรเลย ชี้หน้าเขาอย่างเดียว
เฮ้ยอย่าพูดมากนะพ่อกำนัน
เอ็งมีเรื่องกันก็ได้ แต่อย่าเล่นกันถึงตาย
เฮ้ยไม่ได้งานนี้ต้องเอาพ่อกำนันถึงเลือดตกยางออก บอกซะก่อนแล้วผู้หญิงของฉัน
ฉันเป็นกำนัน
ไม่เกี่ยวกับกำนันไม่เกี่ยว
สำเร็จไปหายาแดงกับพัตเตอร์มาทาหัว ครับว่า
โอ้เซ็งจริงๆงานนี้ถ้าพ่อกำนันไม่มาฉันได้ไปแล้วแล้วแกมาแย่งอะไรของฉันวะเนี่ย
ผมก็ชอบผู้หญิงคนนั้นพี่
ใช่ผมก็ชอบพี่
ฉันเกลียดขนจมูกแกมากเลยว่ะ
เอาป๋อ เร็วเร็วเร็วขาลูกพี่
จะขึ้นหาป้าเหรอ
ยกถังออกยกถังออก
เล่นซับแบนเลย
เอาสักขาแปรเลยไหมล่ะ
นี่ลำบากมาก่อนนะเนี่ย
มันเอาสักขาแปรเลยหุบลูกหุบ
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้ผง
สวัสดีครับโอ้โห ไม่เจอกันตั้งนานเลย
นี่
นี่ครับ
เฮ้ย
นี่ ป๋อ
ลูกใคร
ลูกพี่ผม มาจากบางกอกในเมือง
ผมเป็นน้องชายเปียกปากเกร็ดครับ
เป็นน้องชายเปียกปากเกร็ด
ครับผม
แกชื่ออะไรวะ
เป็ดปากเกี้ย
ผิดแล้วเนี่ย
แล้วนี่คือมือขวาของผมครับ
ชื่อ
อันนี้น้องชายคุณแซม
แซมยุรนันท์
ครับผม
อันนี้ชื่อ
ซึม ฉายาว่า
ยุไม่ขึ้นเมื่อกี้ยุไม่
ยิ้ มโปรยเสน่ห์
ยิ้มโปรยเสน่ห์ยังไงวะ
ยิ้มสิ
แล้วจะลากออกวะเนี่ย
อันนี้มือปราบแห่งเพชรบุรีครับผม
นั่นคือมือปราบแห่งจังหวัดเพชร
เพชรบุรี
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ปาดแนวตั้ง
ชื่อเขาครับ
ครับผม
ชื่อว่าปาด
ครับผม
ฉายาแนวตั้งด้วย
แล้วเขามาทำไมเนี่ยพัน
คือเขาอย่างงี้พี่เขามีของมา
ผมมี สินค้ามาขายมี
เสนอ รับรองไม่เหมือนใคร
ครับผม
มีอะไรมาขายอ่ะ
เหยียบเท้าผม
อ๋อขอโทษ
ขอโทษครับ แล้วกระมังครับเนี่ย
ผมเป็นชายตูดใหญ่วันนี้คุณอะไรมานำเสนอผมครับ
สินค้าชิ้นนี้ผมอยากจะแนะนำให้พวกคุณรู้จักกันแล้วครับผม
สินค้าอะไรฮะ
ดูเลยครับผม
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
นั่นไง คุณใช้แต่คมแฝกเลยคุณไม่รู้จักพวกนี้คืออะไร
เฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย
เรียกสั้นๆเรียกว่าปืน
เรียกสั้นๆเรียกว่า
ปืน
และถ้าเรียกยาวๆ
ปืน
เรานึกว่ามันไม่เตรียมมา มันก็เตรียมของมันมาเหมือนกัน เฮ้ย
ใช้ไงพี่
มันคืออะไรนะปืนเนี่ย
ปืนคืออาวุธทันสมัยครับ
อาวุธทันสมัย
ไม่ต้องใช้ไม้คมแฝกไปตีกันอาวุธปืนนี่ครับสามารถเด็ดชีพคนได้
เฮ้ย
อุ้ย
เราเรียกสั้นๆเราเรียกว่าปืน
เรียกยาวๆ
ปืน
เป็นไงพี่เป็ด แนะนำหน่อยแนะนำทดสอบสาธิต
นี่คือปืนมันจะดียังไงอ่ะมันใช้อะไรอ่ะเอามาถือเท่ๆมันสั้นกว่าของแฝกเลยเนี่ย
ใช่ยัง ไม่ใช่หรอครับ มันสั้นกว่าครับแต่ว่าสรรพคุณมันร้ายแรงนัก
ยังไงพี่สาธิต
ทดสอบไหมครับผม
วิธีการใช้
ทดสอบดิ
สำส่อน
หางเบ้า
หนุ่มหางว่าว
หนุ่ม
อะไรนะฮะ
หนุ่มหางว่าว
ไอ้หนุ่ม
อยู่ตรงนี้เลยครับผม
เอ้าให้มันยืนทำไมอ่ะ
ผมจะทดสอบ
ทดสอบพี่
มือนะครับ
นี่เขาทดสอบอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจเนี่ย
ไอ้เนี่ยอะไรนะพี่
ปืน
เรียกยาวๆ
โอ้ยพอแล้วล่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะพี่เป็ด
สนใจไหมครับผม
เฮ้ยนี่มันร้ายแรงอะไรขนาดนี้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยพี่ป๋ออันนี้ดีมากเลยนะ
ครับมันใช้ยังไงมันใช้ยิงอย่างนี้เหรอ
เอาที่ร้ายแรงอ่ะพี่เป็ด
นี่คืออะไรเนี่ย
ไดนาโม
เดี๋ยวซ่อมหม้อน้ำเลยนะ
ไดนาโมมันชอบพ่อน้ำพี่
เอาละ
ไดนาไมต์
ไหม
ไดนาไมต์
เอาที่อานุภาพร้ายแรงนี้พี่เป็ด
เรียกสั้นๆว่าปืน
ถูกต้อง
เรียกยาวๆปืน นี่มันร้ายแรงยังไงอันนี้
อันนี้เป็น
ชื่อเต็มๆของมันคือ
ถ้าเต็มสูบเขาเรียกว่าปืนจัมโบ้แต่อันนี้เป็นน้องชายของจัมโบ้
ชื่อ
ปืนจ้ำม่ำ เองสองคนไปเอาอาวุธสงคราม ที่บ้านท้ายเหนือ
เฮ้ยไป
ทางนี้จัดการเอง
เฮ้ยแล้วนี่จะเอามาขายอ่ะเนี่ย
เอามาขายครับผม
เฮ้ยน่าสนใจอะเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยจะขายยังไงเนี่ย
ของแต่ละชิ้นนะครับ ผมไม่ตีราคาเป็นเงิน
แล้วผมจะเอาอะไรมาแลกอ่ะ
ผมอยากให้คุณ ตัดไม้ เอามาให้ผม
ตัดไม้ในป่าเนี่ยนะ
ครับผม
เอามาแลกพี่
จะเอาสักกี่ต้นล่ะโอ้เยอะแยะเลย
หนึ่งกระบอกต่อหนึ่งต้น
หนึ่งกระบอกต่อหนึ่งต้น
ครับ
งั้นตกลงตามนั้น
ดีมาก
เฮ้ย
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 หอมนั้นพี่เป็ดพี่เป็ดพี่เป็ดกำนัน
พร้อมนั้น เด็ดข้องใจมากเลยเมื่อกี้มันโดนตีแขนทำไมมันเข้าเฟือกขาวะ
เส้นมันยึดของขา
เขาเอาอาวุธสงครามมาแลกกับคมแฝก เราต้องไปตัดไม้ให้เขา
เฮ้ย
ผมเคยแต่เห็นคนคล้องพระ นี่คุณนึกไงคุณไปห้อยเจดีย์เนี่ยฮะ
เขาทั้งกุเลยนะ
ของอาจารย์เจิ้น นี่พี่ชายไปสงครามเกาหลี
ไปสงครามเกาหลีแล้วเป็นไง
ยังไม่ทันขึ้นเครื่องเลยโดนยิงตายก่อนที่ดอนเมือง ลืมเอาองค์นี้ไป
โอ้แล้วมันดีไปยิง
ลืมเอาองค์นี้ไป
ถ้าองค์นี้ไปก็ไม่ตาย
ตายเหมือนกัน ถึงข่าวตาย
นี่ท่านกำนันยังฉลาดยังรู้จักคำใช้ศัพท์ว่าปืน M16 รู้จักคำว่าปืน
ฉันฉลาดกว่าไอ้พวกนี้แล้วกันเอ็งหลอกมันได้แต่หลอกฉันไม่ได้
ต้นไม้หนึ่งต้นกับปืนหนึ่งกระบอก
เฮ้ย
โอ้ยคุ้มเลยอ่ะ
เอาเถอะกำนัน
เอ็งจะโง่ ถ้าเกิดมันตัดต้นไม้ไปเลยเอ็งรู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้น
เฮ้ยนี่มันปืนแบบอาวุธสงคราม
ดีมากครับพ่อกำนัน
แลก
เอ็งออกไปจากตำบลฉันดีกว่าไอ้แค่ปืนเท่านี้จะมาทำอะไรมันอาวุธเนี่ยมันดีกว่าปืนของแก
เฮ้ยแต่มันร้ายแรงนะพ่อกำนัน
แต่แค่คมแฝกมันจะมาดีได้ไง
เอ็งลองกับฉันไหมวะ ไอ้ชื่ออะไรนะ
แล้วไอ้
เป็ดปากเจี๊ยะ
ดวนพ่อกำนันจะดวนเหรอฮะ
อยากดูใช่ไหม
อ่ะ
เฮ้ยนี่มันจะเลื่อยคมแฝกอะเนี่ย
เพียงแค่ใช้มือสัมผัสเครื่องก็จะทำงาน
มันไปเอามาจากไหนวะเยอะแยะเหลือเกินวันนี้
โอ้ยเนี่ยวันนี้ไม่หลับไม่นอนมันเดินทั้งรอบสตูแล้ว อ๋อถ้ากดตรงนี้ปุ๊บ
อันนี้ สามารถตัดคมแฝกให้ขาดได้
ฉันไม่เชื่อ
แค่กดตรงนี้นะ
ฉัน
ไม่น่าเชื่อ
พอแล้ว พอแล้ว เจ็บคอมาแล้วตั้งแต่ปืนยาวเนี่ย
เจ็บคอไม่เกี่ยวกับทำเสียงมั้ง
เฮ้ย
งั้นก็ลองกันดูไหมล่ะ
ดวลเหรอพี่
เฮ้ย
เอาปืนมาดวลกับเขาเลยพี่
พวกเองถอยไปก่อน
เฮ้ยพ่อมันนั้นจัดการเองเหรอ
มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
นี่เป็นคาถาจากเขมร โอ้เหลืออยู่เม็ด
มีดิ้นนะมีดิ้น
เฮ้ย
หลบไม่ทัน
ทำไมขึ้นไม่ได้วะ เฮ้ย ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ
โอ้ยพ่อ ก็เหยียบขาแกง
เอาหูนี่นะ
เฮ้ย ใครจะพูดเนี่ยพี่จะพูดใช่ไหม
หาโอกาสล็อกกำนันเอาไว้ไอ้ตัวนี้ตัวขัดขวางของเรา
แสดงว่าคมแฝกของกำนันมันมีอาคมนะเราต้องจัดการตรงนี้ก่อน
แกไปหาทางประกบตัวกำนันไว้ แล้วก็แย่งกระบองออกมา
คมแฝกคมแฝก
คมแฝกก็แหละมา อย่าให้กำนันรู้ตัวนะ
ครับพี่ขอดูพระกำนันหน่อยกำนันขอให้
ดูดิดูดิให้เขาดูหน่อย
เอ็งรีบดูแล้วก็รีบไปซะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกำนันโดนตี เฮ้ยกำนันโดนตี เฮ้ยกำนันโดนตี
ในเมื่อไม้คมแฝกแกมีอาคมดีเหลือเกินฉันอยากจะรู้เหลือเกินว่า มันจะดีกว่าของฉันได้ไหม
เฮ้ย
พาไปท้ายทุ่งไป
ไปไหนวะเนี่ย ไปผม
ไอ้เมื่อแกบอกไม้คมแฝกของแกเนี่ย
เอ็งจะทำอะไรไม้ฉัน
ฉันมีสิ่งหนึ่งซึ่งจะทำลายไม้คมแฝกแก
อะไรอ่ะ
พัน
ไอ้จับไว้นะจับไว้
เอามาดิ
ไอ้นี่เรียกกี่ทีกี่ทีก็พันไม่ถึงหมื่นนาที
นี่คือ
อะไรอ่ะ
ปลวก
เอามาไหมอ่ะ
แกดู
เฮ้ย
ผมแฝกแกจะทนได้ไหม
นี่พี่เอาไปทำอะไรอ่ะการกับไม้เหรอ
เฮ้ยอย่าเลย
มันเริ่มกัดไม้แกละ
ไอตัวพี่อีกตัวนึง
แหมตัวนี้เป้งๆ
โอ้ย คนกินปวด
มันย่อง
นี่เอาใส่ตัวนึง
มันมาเบา
นี่ไง
โอ้มันกินไม้นี่หว่าเนี่ย
อันนี้มันต้องใช้เวลา
เฮ้ย
มันถึง จะผุ แต่ต่อวันนี้ใช้เวลาสั้นๆฉันจะให้นางพญาปวก
เฮ้ย
มากัดคมแฝกแก
เฮ้ย เอ็งทำอย่างนั้นไม่ได้นะเฮ้ย
นางพญาปวกมา
โอ้โหคุณผู้ชมครับคมแฝกลงอาคมขนาดนี้ต้องใช้นางพญาปวกเท่านั้นถึงจะกำจัดได้ แม่เล่นซะน่ารักเลยครับ
แล้วทางบ้านจะจำได้ไหมตุ๊กกี้
หนูงงอยู่เนี่ย2-3 อาทิตย์แล้วเล่นของแปลกๆตลอดเลยอ่ะ
มีบ่นมีบ่น
เล่นตัวแปลกๆตลอดเลยหนูงงมากเลย
โอ้แล้วออกวงกลมด้วยเนาะ
อาทิตย์ที่แล้วหนูก็ออกหัวนะอาทิตย์นี้มาออกท้ายอีกแล้วอ่ะ
เป็นแต่ตัวแปลกๆเหรอ
เป็นแต่ตัวอาทิตย์ที่แล้วหนูเล่นเป็นเมียกอลัมอ่ะในบทมันไม่มีเมียแต่ก็ต้องมีเมีย
เด็กสร้างพี่หม่ำครับพยายามจะแจ้งเกิดอยู่ให้เล่นอะไรก็เล่นหมดเลย
ปลวก ไม้อาคมมันเนี่ย จัดการดิ
มันจะกินเลยนะ
โธ่
โอ้โหแต่ด้วยสปิริตนักแสดงครับบ่นก็บ่นครับแต่พอถึงเวลาแสดงเธอแสดงเต็มร้อยครับ
ไม้ได้ด้วยเนี่ย
ไม่มีอะไรที่ข้ากำจัดไม่ได้
คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับเธอเล่นแบบลืมสวยจริง
กัดแล้วกัดเลย กลืนเลยกลืนเลย
โอ้
ๆมีค้อนด้วยครับมีค้อน แม่พี่ๆก็ส่งมุกให้หน้าดูครับ
เฮ้ย มันกินได้หมดเลยนี่หว่า
โอ๊ย เขาต้องถอดตรงนี้ก่อน
มีโวยครับทนไม่ไหว
ไอ้นี่ดึงใหญ่เลย
พี่ๆส่งเสริมขนาดนี้
ไปทรมานมันหน้ามันยิ่งไม่ดีอยู่แล้ว
เออ เออ
เฮ้ยนี่ปลวกมากินไม้พวกเราปลวกกินไม้
เอาละสิครับปลวกขึ้นบ้านต้องเรียกหาบริการนี้ครับกำจัดปลวกทั่วประเทศ น้องปลวกยังไม่รู้ครับโอ้โหมาถึงเคมีสารพัดชนิดครับทั้งฉีดทั้งพ่น อย่าว่าแต่ปลวกเลยครับผมว่าคนก็จะไม่รอดนะครับเนี่ย
ฆ่ามัน
ทีมงานครับน้องตุ๊กกี้ฝากมาถามจะเอาฮาถึงไหนครับเนี่ย
แหมสนุกสนานกันไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
คมในแฝก
คมในแฝกจริงๆแล้ว
โอ้โหเห็นไหม
ปลวกมันต้องกินไม้อย่างนี้แหละนะเรื่องปกติ
ใช่ไหมแล้วปลวกก็แพ้ยาฆ่าปลวกอีก
แพ้ยาฆ่าปลวกไปอ่ะสนุกกันไป
มันก็มีแพ้กันต่อไปส่วน